ใจเย็นใจเย็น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  ใจเย็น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  ใจเย็น กันเบ็ด นี่กันเบ็ดหักเลยครับนี่หักเลยครับนี่ขอเบ็ดผมไม่ใช่ง้างเลยนี่ น่าจะโดนบอกค่อยดีครับนี่ หรือว่าแหมยางผมยกขึ้นเวอร์เกินไปตัวใหญ่มันใหญ่พุ่งยมหันตัวได้ครับนี่นี่ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ สวิงมามีครับ กับสวัสดีปีปี้นานาน้องน้อง กู้คู่กู้คน วันนี้กลับมาพบกับผมครูหนุ่มคน เก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มเสาะว่าหากิน วันนี้ผมจะพาผู้คน มา พอเบ็ดปักที่ผมใส่แต่ว่า ผม เอาเบ็ดโฟมมาใส่ มันได้ตัว มันนักครับนี่ปลามันออกดีขนาดเลยผมเอาเบ็ดปักมาใส่นับเลยขึ้นนับมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกในหกหกหลังครับไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพอจะมีตัวก็ไม่มีหลังแรกนี้ มันมีตัวครับนี่หลังแรกนี่ยังอยู่นี่ครับนี่ หลังแรกแน่ป่ะครับนี่ ดึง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  ปุ่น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  หลังแรกปุ่นดูครับนี่เดี๋ยวผมเก็บหลังนี้ครับนี่ ปุ่นปุ่นปุ่นดูหลังแรกปุ่นนี่เหยื่อเขียดผมเขียดยังมีอยู่เลยบักเก็บดีกว่าเนาะหลังนี้เขียดมีครับนี่เพื่อไม่วันมากินครับนี่ หลังแรกปุ่น ดินครับนี่ ไปดูต่อครับ หลังแรกนี่บักกินหลังปุ่นกินครับนี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะหกหลังครับนี่หลังแรกบักกินครับไปดูต่อครับไปต่อครับไปต่อ หลังที่สองครับโอ้หลังที่สองตีครับนี่ นี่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  หลังที่สองตีแต่แบบตีครับนี่ไปดูต่อครับ ไปดูต่อครับ ต่อไปหลังที่ สามครับนี่หลังที่สามนี่โอ้หลังที่สามผมดูไกลๆมันโดนครับนี่ ตายครับนี่นี่หลังที่สาม นี่นี่นี่ มันตายครับนี่ผมตั้งกล้องก่อนเนาะขาตั้งกล้องผมก็เหลือน้อยเดียว หลังที่สาม โดนครับนี่เอง ถ้าจะตายตายง่ายแต่ได้นี่ ตัวบอกให้ง่ายแต่ได้ครับนี่ หลังที่สาม นี่ครับนี่นี่นี่ แต่พี่หนึ่งครับนี่ นี่ เลยแฮมสามหลังครับนี่ ไปครับไปหลังแน่นี่เหมือนกับว่าโดนนะนี่แต่พี่หนึ่งครับนี่ ไป ดูต่อครับ มามาแล้วแต่พี่หนึ่ง หลังแม่นี่เหมือนกับว่าจะโดนนะครับนี่ โดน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 หลังแรกนี่โดนครับนี่กันเปียกหมดเลยครับนี่หลังแรกนี่ นี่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 ดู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  ดูครับดูอันนี้หลังแรกมีนี่ครับนี่โดนละไอ้ที่โดนกี้ หลังนี้โดนครับนี่ นี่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 เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตัวนี้ก่อน มาดึงดูมาดึง หลังที่ก็ได้ หลังนี้โดนครับนี่ โอ้ย ใส่งานครับใส่งานอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ไปไปขึ้นมาบกขึ้นบกขึ้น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 มาบกขึ้นบกขึ้นมาบกนี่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  เอานี่ โอ้ปรับได้ นะ นี่ ขอแบบผมจ่ายแบบเบอร์ใหญ่เลยเบอร์สามมันติดนี่เดี๋ยวเตะปากครับนี่ตัวบอกข้อใหญ่ได้ครับนี่อันนี้แต้มที่สองครับนี่ ใส่กระเป๋าเนาะ เดี๋ยวผมใส่เตี้ย ไว้ก่อนเนาะ นี่ได้สองตัวละ นี่ ตายตัวหนึ่งเปลี่ยนตัวนึงครับนี่นี่นี่ใส่งามเลย สองแต้มนะครับนี่ นี่นี่นี่สองแต้มละ ไปลงตัวไป ลงตัวไปนี่น้ำขุ่นขนาดเลย เดี๋ยวเนาะเอาปลาไว้นี่ก่อน นี่ สองหลังมีนี่ครับนี่ เดี๋ยวดูหลังต่อไป โอ้หลังต่อไป น้ำขุ่นขนาดเลยอยู่ก่อนเนี่ย มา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 หลังต่อไป โดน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  ไปยัง ใส่ลงใส่ลงดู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  เดี๋ยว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  เน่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  เย็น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  เย็น บ่ได้สักกำครับ โอ้ เบ็ดหักเลยครับเนี่ย โอ้ ไปดูต่อครับ ไปเข้าไปหลังตะกี้บดได้สักกำหลุดโอ้เบ็ด หลังนี้ก็ หลังนี้ก็โดนครับนี่หลังนี้ก็โดน โดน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 ครับนี่หลังนี้ นี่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 ดูตัวดูตัวเฮ้ย ตะกี้หลุดหลังตะกี้หลุดนี่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เอาเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมันจะหลุดเนาะเอาใส่กระเป๋ากันเลย เอาเนี่ย เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ สวิงมามีครับ เฮ้ย สวิงมามีครับ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ได้แล้วครับนี่ถ้าจะกู้เนี่ยตะกี้เนี่ยเบ็ดหักเลยนี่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  ขึ้นมาแล้วครับนี่หลังตะกี้หลุดเลย นี่นี่นี่อุ้มมาครับนี่ โอ้ หลังตะกี้ มาได้สักกำอ่ะนี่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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เหยื่อเขียดทำงานแล้วครับนี่ เบ็ดผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขี้โคก่อน โอ้ หลังตะกี้นี่กะ เฮ้ยสัมผัสขนาดเลย โอ้เสียดายหลังตะกี้ครับ มาครับมาโอ้ ผมเสียดายตัวตะกี้อะ ยังมาหันตัวได้เลย กำลังจะโยกขึ้นน่ะมันมีสวิงตักอ่ะโอ้ได้ไซกู้ตัวนี้แล้วครับนี่เบ็ดผมหักเลยอ่ะโยกขึ้นตะกี้อ่ะโอ้ดูตัวนี้ตัวนี้อุ้มเอากันเบ็ดนี้ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ยนี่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  โอ้หรือว่าเปลี่ยน มูนี้ครับนี่ที่มัน เนี่ยขอเบ็ดผมผมผมงานไปแล้วนี่ผมใส่เบ็ดขอเบ็ดแบบใส่ตัวใหญ่แล้วครับนี่นี่ โอ้โหขอเบ็ดเบอร์ซาวครับนี่เต็มเต็มปากแล้วครับนี่ เต็มปากเลยถ้าจะบ่มีหลุดแล้วครับนี่ตะกี้นี้ปากได้จะฉีกกะโอ้ผมก็ว่าตัวมันใหญ่ ผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยครับนี่ติดขอบปากแล้วครับตัวนี้ เนื้อออกกันเนาะ โอ้หลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ย นี่ครับนี่ โอ้ โลถ้าจะมีครับนี่ไซไซนี้ไซโลนี่ตะกี้ตัวตะกี้ใส่ได้ตัวตะกี้นะครับนี่นี่ ขอเบ็ดโอ้ยโฟมือแล้ว ขอเบ็ดผมนี่ บางงานสักหน่อยเลยขอเบ็ดเบอร์สาวครับนี่บาบอกยี่ห้อครับนี่เปลี่ยนใหม่เอาตัวใหญ่ๆตัวน้อยบอกเอาครับนี่ไปเดี๋ยวสรุปผลงานใส่เบ็ดหกหลังมาได้เดี๋ยวแม่คำนี่ผมจะเอามาถล่มมาเลยจะเอามาชุดใหญ่แล้วนี่ใส่เหยื่อเขียดต้องซกสวิงแล้วกันเนี่ยเสียดายตัวตะกี้ครับนี่นี่ตัวนี้ยังไงครับนี่ไปเดี๋ยวเอาไปสรุปผลงานครับเบ็ดหกหลังครับนี่ มาครับมามาสรุปผลงานดีกว่าเบ็ดหลังที่ตะกี้ครับนี่ กันเบ็ด นี่กันเบ็ดหักเลยครับนี่หักเลยครับนี่ขอเบ็ดผมไม่ใช่ง้างเลยนี่ น่าจะโดนบอกให้ดีครับนี่ หรือว่าแหมยังผมยกขึ้นเวอร์เกินไปตัวใหญ่มันยังพุ่งยกมาหันตัวได้ครับนี่นี่ ไปมาสรุปงานดีกว่าเบ็ด หกหลังครับนี่ <coughs> นี่ สองหลังนี้ยังติดปากอยู่เลยครับนี่นี่ โอ้ย ปลาตีกินยัง โอ้ตีกินยังแห้งเลยครับ ไม่ต้องเอาเบ็ดมาใส่หลายๆแล้วครับนี่ นี่สองแต้ม สามแต้มกับตัวใหญ่นะครับนี่ถ้าอย่าใส่โลนี่แหละครับนี่ที่หลุดตะกี้นี่นี่นี่ใส่งามๆเลยกระบิดปักนี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอามาใส่หลายๆครับนี่นี่ ได้ผลงานอยู่ สามตัวครับวันนี้ แสดงตัวตะกี้นี่ก็ยังมาหันตัวเลยนี่นี่ผลงานมันๆเลยครับนี่นี่ โอ้ หรือว่าตัวที่มันหลุดตะกี้มันตีกินอย่างผู้โอ้ยเดี๋ยวต้องเอามา ถล่มกันครับสำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปของผมกูคลิปกูคลิปผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมกู้กู้คนตัว สำหรับใครที่ชอบคลิปเสาะว่าหากินของผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมตัวช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากิน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วไปปะกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะไปไปเสาะว่าหากินอะไรอย่างหรือว่าไปที่ไหน สำหรับพี่นี่กันแล้วผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่เอาใส่ถุงใส่ได้ได้พูนี่ หนึ่งตัวตัวใหญ่นี่นี่ใส่กระเป๋าครับ สองตัวโอ้ใส่โลใส่โลตัวนี้ดูน้อยไปเลยครับนี่ <laughs> นี่นี่ตัวหนึ่ง ไปครับไปพี่แป๊บ สามตัวเดี๋ยวต้องซอเขียดมาใส่ต่อครับไปครับไปสวัสดีครับ